หลักการดูเนื้อพระสมเด็จวัดใหม่อมตรสหรือพระสมเด็จบางขุนพรหมเรียกชื่อตามตำบลที่ตั้งของพระเจดีย์ที่บรรจุพระสมเด็จ พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสมีเนื้อขาวมีคราบสนิมกรุเป็นรอยฝ้าลายลายล้างหรือถูด้วยน้ำไม่ออก บางองค์คราบหนาถ้าลึกมากๆจะแลเห็นซึ่งอาจมีสีอื่นปนขึ้นมาบ้างเช่นสีเหลืองสีหม่นและมักมีคราบกรุจับแน่น พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสแกร่งกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนื่องมาจากมีผงปูนผสมและถูกอบอยู่ใต้ดินน้ำมันที่ผสมจึงแห้งเร็วขึ้นเนื้อพระจึงดูแกร่ง พระสมเด็จวัดระฆังมีน้ำหนักมากกว่าวัดใหม่อมตรส ทั้งนี้เป็นเพราะพระสมเด็จวัดระฆังผสมผงวิเศษลงไปมากกว่าในพระสมเด็จวัดใหม่อมตรสความหนาของคราบจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่อยู่ในกรุและที่ตั้งของพระในกรุถ้าเป็นกรุใหม่มีตราด้านหลังจะช่วยให้ดูได้ง่ายขึ้น เนื้อพระเกิดจากส่วนผสมต่างๆและตัวประสานเนื้อเช่นน้ำว่านหรือรักน้ำเกลี้ยงก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็จะผุดขึ้นมาตามหลักการเกิดออกซิไดซ์เช่นกันทำให้ผิวพระมีความหลากหลายยอเกิดขึ้นธรรมชาติทำงานเหมือนกันแต่ไม่เท่ากันเพราะเนื้อพระในแต่ละจุดมีส่วนผสมที่ไม่เหมือนกันคราบต่างๆที่เกิดขึ้นจึงมีความหลากหลายให้เห็น พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสเป็นพระสมเด็จที่มีการสร้างอย่างรวดเร็วหลายพิมพ์งานฝีมือทั้งพิมพ์และการกดพิมพ์แบบรีบเร่งทำให้ด้วยความงดงามไปบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ขอบคุณค่ะ